สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะพี่น้องนะคะ อ่าได้ยินเสียงบ่ค่ะพี่น้องพอดีนะวันนี้ป้าก็เลยสมาเว้านะคะดูซิว่าความคืบหน้านี่นะของอันสองแปดแปดที่ว่าจังใดกับพี่น้องแล้วบอกว่าขึ้นศาลคือยังบ่เห็นมีหยังบ่หยังหลายกับพี่น้องนะคะ ป้าก็ยังบ่ได้อ่าติดตามเบิ่งข่าวเท่าใดเด้อป้าติดธุระนะคะ แต่ได้ยินคร่าวๆมาว่าเนี่ยนะคะจำเลยนะคะสองแปดแปดนะครับพี่น้องบักขี่คุกบักขี่ตารางนะคะ เออคดีร้อยแปดนะครับโอ้โหพี่น้องเอ้ยมาบอกว่าจังไดครับประสันว่าโอ้ยมาบีบน้ำตา โอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ยผมน่ะเป็นคนดีซื่อสัตย์ผมบ่เคยทำความผิดกฎหมายสักเถื่อโดนกลั่นแกล้งอีกแล้วครับประสันว้ายที่ตัวมึงมาสร้างเป็นแต่หำฮะหำกันเอาหอยก็เป็นอ้ายได้ยินข่าวว่าสิมาฟ้องหอยเหม็นหีเหม็นว่าติสูมันเป็นจังไดภาษาหีเหม็นเนี่ยไผว่ามึงหีเหม็นมึงก็สร้างสิไปอ่าไปเห็นอ่าฟ้องร้องเขาแท้มึงเอาหลักฐานหยังเขาก็ไปพิสูจน์แต่แม่มึงก็ให้เขาไปดมแต่แม่หีมึงอะนะเออขนาดกูเห็นคลิปยังติดเหลืองสูมึงเด้อกูบ่มีรายได้เลยหากินหัวมึง อ่ากูสำลักเลยขออภัยกับพี่น้องกูสูนเทศลงคอกูเลยเวงเก็บคออยู่อีหาหลากนะคะกูถามมึงแน่มึงเอาคำเนี่ยกับว่าหีเหม็นหีเหม็นเนี่ยนะหอยเหม็นเออนะคะมึงจะไปฟ้องอีหยังเขาเออมันเหม็นอีหลีบ่ล่ะมึงก็ให้เขาพิสูจน์ลองไอ้อันบักสองแปดแปดบักกนาผัวขี่คุกขี่ตารางมึงอะลองกันนะอ้าอ่านหีเนี่ยนะคะเออลองดมพิสูจน์เบิ่งเด้อจังสันมึงยังดอกให้บักท้องขี่นั่นน่ะเออบักท้องขี่ เออนะคะบักขอทานออนไลน์นั่นน่ะให้มันไปลองเบิงเออทางหอยออกมาปั๊บก็ลองมันไปลองเบิงกันหน้าเรียกกันหน้าว่าเป็นจังไดสูเหม็นอีหลีบ่ที่เขาว่านั่นน่ะเออนะคะสิมาฟ้องเขาบ่นะเอาเงินล้านโอ้ยอีหาปอบอีหาจังไรคนดีๆไม่มีความคิดแบบนี้หรอกสูกูเห็นแตะสูเนี่ยล่ะค่ะนะคะเออคดีร้อยแปดขี่คุกขี่ตารางสูจำเลยแท้ๆสูก็ยังอวดดีอวดเก่งว่าสูนี่เป็นพระเจ้าพญาเนาะสูกูก็เงือดหลายประเทศกูมีนากูบ่เคยเห็นจำเลยนะฮะคดีใดนาคดีดังขนาดนี้ทั่วโลกเออนะคะมีคนรักทั่วโลกพะนะมึงไปสำรวจเบิ่งว่าเขาด่ามึงจังไดอีปอบนะไอ้ควายนะเขาด่าเขาสั่งมึงทั่วโลกมึงเบิ่งเด้อ เอฟ ซี มานี่มาคอมเมนต์นะกูโอ้ยสะใจประสบเด้อจักกูสิเอาจำได้ด่าเหรอ เอฟ ซี เอ้ยคนหน้าด้านหน้ามึนเนาะบางสำนันบ่ได้เป็นจำเลยดอกค่ะฆาตกรร้อยแปดในอนาคตนี่แหละครับพี่น้องคดีนี่กูอยากให้จบเร็วๆกูเมื่อยกูป่วยตายเพราะอับสูนี่ล่ะกูมันนางดากูบ่มีเสียงเข้าใจบ่เนี่ยกูสิไล่สดกับสัตว์ก็ขึ้นกันเต็มแข้งกันอยู่ว่าสันเออนะคะเวลากูขึ้นมาดามันก็มายิ่งส่องกูกูได้อัดแมนวิดีโอนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะอัดวิดีโอปั๊บกูก็ยังโอ๊ยติดเหลืองพี่น้องเอ้ยกูจักสิทำมาหาแดกหยังโลละเออนะคะกูจะหาแดกในคดีนี้กูก็บ่มีปัญญา เออกูก็เงือดจูเอาว่ากันแล้วนะฮะเออนะคะจำเลยสองแปดแปดว่าอ่าเมื่อคืนน่ะเมื่อเมื่อเช้ามาขึ้นศาลว่าสั้นเออนะคะมีคนนะกลุ่มนึงเนี่ยขับรถตู้ขับรถวนมากลั่นแกล้งพะนะเออป้าติโท นะคะมึงเอาอีหยังมึงบอกบอกปอบมึงเอ้ยรถตู้ผู้ใดขี่รถผ่านมึงก็ว่าเขาก็สิมาแกล้งเขาสิมาอุ้มมึงสันเต นะคะพ่อเทวดาเออนะคะแต่เป็นน่ะถ้ามึงบ่ย่านมึงบ่ผิดมึงสิย่านเฮ็ดหยังมึงนึกถึงกูถามย้อนมึงเด้อ อ่ะบ้านกูมันหนาวได้หิมะลงเห็นบ่ได้หิมะลงหรอกมันติดลบมึงเห็นบ่นี่เพราะว่าหยังกูถามมึงเนี่ยนะฮะอันนั้นในเมื่อมึงบอกว่าเนี่ยมึงญาติหลายนั่นสันหลังงัววะนี่นะฮะมึงนึกถึงคนอื่นไหมไอ้ควายเวลามึงขี่รถไปเหยียบขับรถไปเหยียบขาเหยียบหยังพุ่นเนาะซื้อข้าวเขานั่นน่ะมึงทำทุกอย่างที่ผ่านมาน่ะมึงนึกถึงบ่ล่ะมึงทำในกลุ่มคนอ่ะชุมชนแท้ๆมึงยังไม่เคยกลัวไอ้สัตว์นะคะมึงกลางอีกตั้งหากไอ้นี่ไอ้สารเลวนะฮะมึงคิดว่ากูไม่ได้ทำไม่ได้ทำขนาดอย่างนี้มึงยังกล้าต่อแหลมึงยังกล้าแถนไอ้ควายนะคะสมควรมึงจะจะได้รับโทษเลยละกูสั่งหลายบักปอบลงนรกเนี่ยก็จะบอกว่าย่านสันติบัตกูถามมึงเนี่ยนะพ่อคนเก่งมึงบอกว่ามึงเก่งจะในท้องในปากเนี่ยนะคะนางเฮานางหอนผู้อื่นนะคะพอเสร็จแล้วนะคงจะจ้องเล่นงานทนายธงเขียวกูมั้งเออจะใส่ไล่เขาตีเออว่าเขานี่โอ้โหเนี่ยหมารอบกับกัดอย่างงู้นอย่างนี้นะศาลให้คนขับรถเฉียวไปเฉียวมาอย่างงู้นเนี่ยหาเรื่องสันติโอ้บอกขาลากมึงเก่งจริงอะนะมึงอะไม่ต้องกลัวหรอกไอ้ควายเนี่ยแสดงว่าน่ะมันเรื่องจริงมึงเก่งแต่ในนะฮะอ่าอยู่ในกระดองเต่านะคะไอ้ควายอ่าพอไม่มีคนเนี่ยนะคะไม่มียูทูบเห็บหมาล้อมข้างเนี่ยกลัวจริงเห็นไหมไม่กล้าออกมาเห็นบ่ละบักปอบนะคะไอ้ควายอันนี้ก็ไม่ใช่ว่าคนเก่งแล้วอย่างเงี้ยนะคะไอ้ควายมึงบอกว่าเหมือนมึงบอกมึงจะไปเรียนกฎมงกฎหมายนั่นละมึงเศร้าความคิดซะอ่ะมึงไปเรียนในการที่เป็นโจรฟอกเงินน่ะนะคะลวงโลกน่ะฆาตกรรมน่ะวางแผนยังไงอ่ะมึงไปเรียนโลดอันนั้นกูแนะนำมึงมึงมึงฉลาดเยอะเลยให้มึงฉลาดกว่าเก่ามึงจะได้ไปเฮ็ดคดีลวงโลกนะฮะฆาตกรรมน่ะนะฮะร้อยแปดทั้งใดเดี๋ยวของคดีอื่นน่ะให้มึงนี่ทะลุโลกไปโลดนะฮะมึงไปเรียนโลดนะฮะเออแล้วเรียนผู้เดียวเออนะคะมึงไม่ต้องมาสอนผู้อื่นเด้ออ่ะนะคะไอไอความชั่วไอแบบความเร็วๆของมึงเนี่ยนะคะอย่าเอามาเผยแพร่เห็นบ่ค่ะพี่น้องเห็นบ่คนเราน่ะมันมีทุกข์นะความจริงคือความจริงมึงหนีบ่พ้นอันนี้แหละกูเลยถามว่ามึงนี่กลัวจริงเหรอหรือว่ามึงตอแหลหรือออกมาเนี่ยนะฮะจะมาใส่ไฟคนอื่นเขาอ่ะกูถามมึงแน่ดิ อ่ามึงมาถามเนี่ยนะฮะมึงใส่ไฟเขาตีว่าเขาจะมาอ่านะฮะไอ อันน่ะอิหยังก่อเขาสิมาอันน่ะอุ้มจังสันจังซี่ติมึงหาว่าเขาสิลอบทำลายสิติบักควายนั่นในสมองมึงบ่เคยคิดบวกมึงก็เห็นแก่ตัวมึงก็เป็นคนที่ว่าคิดลบตลอดนะฮะไปมาดีมึงก็ว่าเขามาลายหมดนั่นละสันดานนะฮะสันดานโจรนะฮะสันดานเนี่ยพวกเนี่ยนะคะมันเลยคิดเลยนะคะว่ากูเนี่ยบ่ปลอดภัยพูดหน้าได้ยินข่าวว่านะฮะไอ้ควายบอกว่าเดี๋ยวนี้กูจะจ้างสองสอหอพุ่นน่ะบ่ มาอารักขาไอสัตว์มึงไม่ต้องกลัวหยกอยู่ในพื้นที่มึงกูบอกแล้วไงถ้ามึงเก่งอ่ะมึงไม่ต้องไปจ้างเขามาหรอกนะคะมึงตัวต่อตัวนั่นน่ะเดินผึงผางผงผางไปเลยกูบอกแล้วซุ่มปากดีตั้งหลายระวังอะเขาจวงกฐินสู ดูจองเอาไว้บัดนี้สุสิยานอีหยังล่ะเออไอ้ควายนะคะอย่าเก่งบอกแล้วคนเราคนรักคนเกลียดมีสักวันเขาจะไปเยี่ยมมึงไปเนี่ยเขาอาจเขาไม่ได้เฮ็ดเองอาจจะมีผู้อื่นเฮ็ดก็ได้เด้เขาฝากบอกเลยตัวสูเนี่ยระวังเด้อสามสี่ตัวนั่นน่ะนะคะเออนะคะมึงก็ลองเบิ่งซุ่มเห็นซุ่มเห็บหมาสูไปอารักขาสูเด้อเออนะคะวันเปิดงานเนี่ยโอ้ยมีที่ไหนครับพี่น้องเออนะคะพวกจำเลยพวกคดีร้อยแปดนี่นะคะถือว่าเหมือนกับนะคะเป็นโจรนี่ละคนหนึ่งเนี่ยนะคะมันถูกนะฮะว่านั่นสีมีการปองไล่สีจ้างทรงองโสหอมาอารักขากูบ่เคยเห็นกับพี่น้องนะคะแทนที่เขาจะทรงโสหอเนี่ยเขาจะอารักขาข้าราชการนะคะพวกผู้ใหญ่นะคะไม่ใช่เอามาให้มานักโทษนะคะพี่น้องคดีร้อยแปดนะคะสองแปดแปดมึงคิดได้จังไหนกูถามมึงแน่มึงเอาเงินมาแตะใสทุกมือนี่มึงก็ว่าเงินทองบ่มีนะคะมึงเอาเงินไปอยู่ที่ไหนนะคะเงินที่มึงไปแอบไปฝังหรือมึงเอาไปฝากอยู่ไหนน่ะนะคะแสดงว่ามันเรื่องจริงเป็นบอที่มึงเนี่ยล่วงโลกทุกมือนี่กูถามมึงแน่นะคะบอกสองแปดแปดนะคะก็ยิ่งเถิกเนี่ยว่าโอ้ยกูสิไปฟ้องเขานะหีเหม็นพะนะก็ล่องเขาดมนะแม่บัดนี้มันเปิดงานน่ะนางทางหีนะมาดมทีละคนเข้าคิวนะคะอย่าแตกแถวเออนะคะอีหลี <laughs> นะเป็นการที่ต่อคิวแล้วก็อ่าเป็นการที่ซื้อตั๋วเข้าไปข้างในเลยนะบ่ต้องซื้อตั๋วเอามาดมหอยกูเนี่ยนะคะว่าหีเหม็นจริงไหมที่เขาว่าน่ะเออนะคะเห็นไหมคะก็ลองเบิ่งเด้อว่าสิเป็นยังไงนะให้เขาพิสูจน์เขาว่าเหม็นอีหลีน่ะค่อยไปฟ้องเขาเออให้มีหลักฐานก่อนเออนะคะเขาถ่ายรูปมึงอันนู้นอันนี้ให้เขาน่ะมันเป็นหลักฐานเขาไปฟ้องเขาอันนี้มันภาษาเขามานั่งด่านั่งฟาดซื่อๆบ่มีหลักฐานภาษามเหสีหีเหม็นหีหอยเนี่ยมึงก็เอาไปใส่ไฟอันนี้คือคนร้อนกับพี่น้องกูว่าให้มึงเปิดหูเปิดตาให้สว่างเปิดเป็นคนที่นะคะ อาใจบุญสุนทานที่มึงว่านั่นล่ะนะกูเป็นห่วงมึงนะคะกูเป็นบอกใครยังน้อยนักก็กลายเป็นเบามึงก็อยู่มอมอแม่แม่อย่าสิปากดีหลายกูลิตนซาดนะคะกูเห็นบุกมึงมันนางดาวสมือกูเจ็บคอ อีหลีสูนะคะ เออนะคะ มึงบ่ต้องไปจ้างเขามาดอก มึงบอกว่าบริวารมึงหลายแล้วนะบ่มีไผกล้าเฮ็ดมึงก็ลองเบิ่งอยู่ในพื้นที่มึงอ่ะไผจะกล้าเฮ็ดมึงอ่ะอันนี้น่ะ กูเชื่อได้เลยบ่มีหมาตัวใดไปกัดมึงหรอกแต่มึงออกข้างนอกนี่ไม่แน่นะบางทีคนในในพื้นที่มึงก็ไม่แน่นะ ขนาดหมอลำเนี่ยคณะใหญ่ๆเขาไปเล่นกันเขายังฆ่ากันแม่งกลางเวทีมึงเห็นบ่นั่นมึงระวังเด้อคนหลายๆมันไม่เกี่ยวนะกูสิบอกมึงให้มึงอย่าปากเก่งนะคะมึงอย่ามึงอย่าแถมึงอย่าตัวเศร้าโลกไปทั่วโลกเขาเกลียดมึงหลายโพดบักปอบหนึ่งนะคะอีหาล่านะพวกมึงทั้งหลายเนี่ยระวังตัวไว้นะคะ อันนี้กูเตือนมึงไว้เด้อเอาเอาเท่านี้ละนะกูเจ็บคอนะกูจะมาฝากคลิปใหม่กูเสียงดีเมื่อใดแหละกูสิมาไลฟ์สดนะเออนะคะเอาขอบคุณทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะปักตะไคร้พี่น้อง ปักรัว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 แชร์กันไปนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ